วิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการบวกและการลบของจำนวนเชิงซ้อนเรามาดูตัวอย่างกันเลย ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เราจะอ้างอิงจากสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนก็คือ A และ B บวกกับ C และ D มีค่าเท่ากับ A บวก C และ B บวก D เราก็มาแทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็คือเท่ากับเอา 2 บวก 4 และ 3 บวก 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 และ 8 เสร็จ ของการลบเราก็อ้างอิงจากสมบัติเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ A และ B ลบกับ C และ D มีค่าเท่ากับ A ลบ C และ B ลบ D แทนค่าลงไปนะคะก็คือ2ลบ4และ3ลบ5จะมีค่าเท่ากับลบ2และลบ2ค่ะ